สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเนนนี่กันพา เอช ดี เป็นช่องที่ ต่อกันพาขนาดไซส์มินิมินินะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาต่อกันพาให้ดูค่ะ นี่มีซีรีส์ใหม่จะมา unbox ค่ะ จะมาแกะกล่องให้ดู ซีรีส์อันนี้นะคะ เป็นกล่องสุ่มค่ะ ซึ่งกล่องสุ่มก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นช้าง มีทั้งหมดหกแบบ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสีพิเศษ เอ่อ เซตนี้ก็จะมีทั้งหมด หกแบบ นะคะ เดี๋ยวจะมา แกะให้ดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เอ่อ กล่องมันเนี่ย มันก็จะไม่ได้บอกเลยนะ ว่าข้างในอ่ะเป็นสีอะไร อย่างสมมติว่าถ้าเกิดเราไปที่ร้าน แล้วเราไปซื้ออย่างอันเนี้ย มันก็จะไม่รู้ค่ะ ว่า มันจะเป็นสีอะไร แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาแกะให้หมดเลย เราจะมาเริ่มกันด้วย กล่องนี้ โอ้ ว้าว สี ด้านนี้จะเป็นสีดำ เป็นสี ดำนะคะ แล้วก็ เนี่ย นะ จะเป็นสีแดงส้ม แล้วก็ด้านก็จะเป็นแบบ ใสๆแบบนี้นะคะ ใสๆ หูนี่ หูนี่ขยับได้ หูแบบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ขยับได้ข้างเดียวนะ ขยับอย่างนี้ เอ่อ อันเนี้ย ข้างเนี้ยมันจะเป็นทึบๆใช่ไหมคะ ข้างนี้ก็จะเป็นแบบให้โชว์ ข้างในว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็น รูปแบบเหมือนเป็นโรบอทหุ่นยนต์ ทีนี้ แกะแยกได้ ค่ะ อันเนี้ยมัน เป็นแบบแม่เหล็กดูด เวลาใส่เข้าไปมันก็จะ ดูดพอดี เองได้สิ่งแหละ วางไว้ก่อน เอ่อ อ้าว ดูซิมีการ์ดไหมอ้อมีการ์ด การ์ดเนี่ย การ์ดมันก็จะบอก รูปแบบว่า กล่องนี้เป็นสีนี้ น่ารักมาก ต่อไป กล่องต่อไป ก็จะเจอการ์ด การ์ดเนี่ยก็จะบอกเลยนะ นี่ได้เป็น ตัวที่สอง ส่วนสองก็จะเป็นสีฟ้าเนี่ย นะคะเป็นการ์ดบอก ก็ แกะ ดีกว่า โอ้โห น่ารักมาก โอ้ เป็นสี ฟ้าหม่นแบบเหมือนเมทัลลิกนะเห็นไหมมันสะท้อนแสง มันเป็นเหลือบๆด้วยอุ้ยเป็นเหลือบๆเหมือนกันค่ะ ข้างนี้ก็จะเป็นสีซึบๆอย่างนี้ ก็นี้ก็จะเป็นแบบว่า ใส่ลบ แกะได้ นี่หนึ่งสีแหละ ตัวต่อไป ก็คือ ตอนแรกที่เข้าใจว่ากล่องสุ่มเนี่ย เราอาจจะโดนตัวซ้ำแต่จริงๆแล้วมันยกเซตเลยค่ะ ก็คือเราต้องมีตามแบบนี้เลย เราได้หมด หกแบบนะคะ อันนี้เป็นการ์ดก็จะบอกเหมือนกัน น่ารักมาก ดูสิ ขาวก็ มีฟ้า ดูดีมันแบบว่ามันแบบมันฟุ้งๆเหมือนมันเหลือบๆอย่างนี้ค่ะ น่ารักมาก แบ๊วมากเลยแล้วก็อันนี้เป็นเหมือน robot นะ จอดเลย เนี่ยค่ะ แกะได้ทุกอัน ก็จะเป็นแม่เหล็กปั๊บ แกะตัวที่สี่ อ่ะเรามาดูการ์ดก่อน ว้ายสีชมพู ตอนแรกอะกะจะซื้อตัวเดียวแล้วอยากได้สีชมพูเลย แต่ว่าก็ไม่รู้ไงมันต้องลุ้นก็เลยแกะยกชุดเลยค่ะนี่สีชมพูนะ เดี๋ยวมาดูตัวจริงเห็นการ์ดแล้วก็ตื่นเต้น เรามาดูตัวจริงกัน โอ้ยสีน่ารักมาก โอ้โห ที่ ชมพูอ่อนแล้วก็เหลือบด้วยชมพูเข้ม แล้วข้างนี้ก็เป็นสีชมพูเป็นโรบอทนะ น่ารักมาก โอ้ สงสัยมันต้องเรียกเพื่อนมาอีกแน่เลยอันนี้เป็นซีรีส์แรกนะคะเนี่ย ซีรีส์ช้างนะ เป็น volume หนึ่ง ไม่รู้มันจะออกเป็น volume ที่สองหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็แอบหวังๆว่า ตัว คิตตี้นะคะ คิตตี้ที่มันเป็นแบบแบบแบบเนี้ย เป็นแบบซีรีส์คิตตี้มันจะ ออกมาขายอีกแต่ไม่แน่ใจค่ะ ต้องรอติดตาม โอเค ตัวต่อไป เขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ number ห้านะคะ นะคะ ลุ้นนะ น่าจะอาจจะได้ตัวพิเศษนะเนี่ย กำลังลุ้นเลย แต่ตัวสุดท้ายยังไม่ได้เปิด ไม่เป็นไร เราน่าจะมีลุ้นบ้าง โอ้โห สีเขียวส้มสวยมาก สีแบบ สวยทุกอันเลย เนี่ย ส้ม เนี่ย สีเขียวเหลืองสะท้อนแสง สวยทุกอันเลย น่ารัก เนี่ย ค่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวสุดท้ายแล้วจะเอามาวางเรียงให้ดูนะคะ ว่ามันน่ารัก อ้อ ศูนย์หกค่ะ ก็คืออ่ะสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าเราได้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ค่ะ ตัวพิเศษนี่ไม่ได้นะคะ ม่วง สีเหลือง แล้วตรงนี้ก็เป็น นี่น่ารักมาก แบ๊วมากเลยอ่ะ แกะได้กันเป็นแม่เหล็ก นะคะ เอาเอามาผสมกันก็ได้นะกับตัวอื่นนะ